ต้องจับแน่นๆนะ ค่อยๆดึงเด้อ เนื้อบางๆติดอยู่
ก็มีหลายเมนูมากเลย
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ย ไม่ได้ช่วยอาจารย์เชนเหมือนเดิมนะคลายคลื่นนะทุกคน
ตอนเช้าเลยเด็ด พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงเก้งนะครับผม อยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งนะฮะพี่ๆลองฟังดูนะ ก็อยู่ที่สูงนะฮะพี่ๆ ครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็พาดิดมาถึงยังที่พักของพี่ชาแล้วนะครับผมที่พักตรงนี้ก็จะเป็นต้นสายนะครับเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับดูครับ นี่แหละครับก็จะอยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยสูงประมาณแปดเมตรนะครับผมก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราอยู่ที่สูงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องระวังเนี่ยเราต้องระวังพลาดในส่วนที่ว่าเราอยู่ข้างบนเนี่ยอาจจะพลั้งมือตกลงมานะครับผมนั่นแหละครับผมก็เป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวังนะครับผมในการอยู่ที่สูงนะฮะนะ อ่ะโอเคดิเห็นแล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับจากที่พักตรงนี้ อือฮึสวยนะครับผม อ่าไม่ไม่ชมว่าหล่อล่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังข้างบนเลยนะครับผมขึ้นถึงเปล่า
ถึงดิ
แน่ใจนะ อ่ะหายข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไปก่อนเลย
อืมโอเคครับผมไป โอ้โห ไม่มีบันไดนะเราต้อง ปีนขึ้นตามเถาวัลย์นี่แหละดิเอ้ย แต่ว่าต้อง เป็นคนที่แบบว่า ปีนต้นไม้รู้เรื่องหน่อยนะถ้าไม่รู้เรื่องนี่ลำบากขึ้นยาก ต้องจับแน่นๆนะ นี่มีผึ้งชันโรงด้วย นี่ครับก็มีผึ้งชันโรงด้วยนะครับผมตรง ที่ว่าเราปีนขึ้นมานะ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยเด็ด ก็ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว ค่อยๆขึ้นเด้อเด็ด
ยังไงวะเนี่ย ลำบากเว้ยเฮ้ย
<laughs>
ขึ้นยากปะ
เอากระเป๋ามาดิ เออนี่แหละ จนขาสั่นเลย นั่งกันนั่งกัน <laughs> อ้าวทำไมเหงื่อแตกขนาดนั้น
ร้อน
<laughs> ต้องใช้พลังงานเยอะใช่ไหม <laughs> ผมกระดิดเนี่ยก็ได้ขึ้นมาถึงยังที่พักแล้วนะครับผม ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมาที่พักของพี่ชานะครับผมก็รอบนี้เป็นการพาดิดเนี่ยมาชมภาพบรรยากาศข้างบนนี้นะครับผม นี่แหละครับข้างบนนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับเพราะมันยังไม่นานนะครับผมนะแล้วก็เห็นภาพมุมกว้างๆทางด้านนู้นเลยนะครับกลางหุบเขา แล้วก็เตาก็ยังใช้งานได้นะครับแต่ว่าฟืนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องลงไปหาฟืนข้างล่างนะเพื่อที่จะเอ่อเอาขึ้นมาก่อกองไฟข้างบนนะครับผมเพื่อที่จะทำกับพุงกับข้าวนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลงไปหาฟืนก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวดึงขึ้นเลย โอเค ค่อยๆดึงเด้อ
ระวังนะ
เป็นไร
ไข้ขึ้น
ได้ขึ้นอีก ชิบหายละ
หนาวเลยเชี่ยวจับตัวเลย
หัวหน้า อืออ่าสบาย สบายละ ก่อของไฟดีกว่าดิ ผมก็ได้ก่อกองไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอไฟติดดีๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกับข้าวกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยดิดก็อ่านอนหลับไปแล้วนะครับผมนะก็ต่อไปนี้ผมก็คงจะไม่ถ่ายคลิปกับดิดนะครับผมอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่า ดิดเนี่ยไม่สบายนะครับผมนะเอ่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยไปถ่ายคลิปกับผมเนาะก็เอ่อดูเหมือนว่ามันดีขึ้นแล้วพักผ่อนไปวันสองวันนะฮะแต่ตอนนี้ อพอเข้าป่าปุ๊บตกช่วงเย็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็มีอาการหนาวสั่นนะฮะก็เลย นอนพักผ่อนไปแล้วนะครับผมเนาะไม่ไหวนะครับ อืม ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม ใน อี พี นี้ผมก็คงจะไม่ได้พาดิดกลับบ้านนะเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันไกลกว่าที่ครั้งก่อนนะครับผมมันก็เลยไม่สามารถกลับได้ ตอนนี้นะครับผมก็คงจะต้องกลับเป็นวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ยังไงก็ตามแต่ผมก็คงจะต้องคอยดูแลในยามกลางคืนนะฮะว่ามันมีอาการหรือเปล่านะครับผม โอเคก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ทำกับข้าวนะครับผมแล้วก็ให้ดิดเนี่ยตื่นมากินตอนที่เสร็จแล้วนะครับ เนื้อบางๆติดอยู่ มาเด็ดกินข้าว
อืม
แล้วก็จะได้กินยา
อืม
แล้วก็จะได้นอนพักไปเลยทีเดียวมา
อืม
มันเย็นแล้วไม่ใช่แล้วหรอกเดี๋ยวไม่ หิวขึ้นมา อ่ะ กินข้าวรองท้องแล้วก็จะได้แบบพักผ่อนยาวๆเลยดิดมา ผมก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผมนี่เลยครับผมก็จะมีแหนมทอดนะครับแล้วก็ต้มยำนะฮะน้ำพริกนะครับตามด้วยไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่เค็มนะครับผมข้าวสวยๆนะฮะตักมาสองจานนะฮะสำหรับเราสองคนนะครับผมอ่าเด็ดตื่นขึ้นมากินข้าวหน่อยนะ
อืม
แล้วก็ เอ่อแล้วก็จะได้นอนพักยาวๆไปเลยมา อ่ะอันนี้ช้อน อ่ะช้อนไปเนี่ยกินอะไรอุ่นๆร้อนๆเนี่ยแล้วก็จะได้ นอนพักเลยนี่ มาตื่นไหม มีอาการหนาวสั่นไหม อาการหนาวสั่นนะโอ้ กินข้าวแล้วกินยาไปเลยทีเดียวเนาะ อือหือ ร้อนว่ะ เนี่ยกิน กินข้าวแบบนี้มันเหมือนแบบคล้ายๆข้าวต้มอ่ะ ใส่น้ำเยอะๆเข้าไป
น้ำมากินบ้างเดียว
อืม
กินข้าวไม่อร่อยไม่กินได้เปล่าเพื่อน
ไม่นะ
กินข้าวไม่อร่อยไม่กินได้เปล่าวะ
อืมลองท้องหน่อยสักหน่อยหนึ่ง รู้ว่ากินข้าวไม่อร่อยแต่ว่ามันต้องลองท้องไง จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็กลืนๆเข้าไปสองสามคำ
โอ้ย
จืดไหม
อืม
โอ้ยนี่
มันก็แกงได้หมดดี
อืม
อืม
อืมไอเราคิดว่าหายดีซะละโอ้ อ่ะอันเนื้อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นิดนึง
ไม่ต้อง
จะได้มีแรงกำลังใจนี่
บอกไม่ต้อง
อดทนกินไปหน่อยชิ้นหนึ่งนั้นนะถ้ามันกินไม่หมดนะ ไม่ต้องหลับ
ก็มีหลายเมนูมากเลยซึ่งวันนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้ช่วยอาจารย์เชนเหมือนเดิมนะไข้ขึ้นนะทุกคน
<laughs> หนึ่ง
ปวดหัวนะครับไข้ขึ้นอีกแล้วคิดว่าตอนแรกเนี่ย หายดีแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยไข้ขึ้นก่อนนะก็เลย ขอตัวพักผ่อนนะครับผม
ยังยังกินก่อนช้อนหนึ่งแล้วเพื่อน
อืมก็ใช่ไงเมื่อกี้ไงพักผ่อนไง
อืมอืมกินให้ดูเลย
เดี๋ยวต่อไปก็จะกินข้าวกันแล้วนะทุกคน
เร็วๆครับ
โอ้หนาว หนาวมากทุกคน
หนาวสิ ใครที่ไหนไม่หนาวมั้ง กลับไปนี่ต้องจอดเรือแล้วนะ
อืม อ๋อ กินเลย
เออเอาอีกสองคำ
อืมเนี่ยไม่เอาไม่เอากินเลย
สองคำเร็วๆสองช้อนพอสองช้อน
เย็น หนาวจิบพายเลยกูเนี่ย
สองช้อน กินเข้าไปก่อนสองช้อนเออ อืม อืม
เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอออีกช้อนหนึ่ง ทำไมช้อนสุดท้ายมันน้อยอย่างวะ
เพราะ
แล้วแบบนี้ มันก็ต้อง กลับตอนเช้าเลยเด็ด ในระหว่างที่ผมเนี่ยทานข้าวนะครับ ก็ได้ยินเสียงนกแก๊กร้องเสียงดังว่อนไปหมดเลยนะครับนะ ในบริเวณนี้นะครับ <coughs> ก็จะเสียงลงอยู่ข้างล่างตรงนู้นเลยนะพี่นะ อืม ส่วนดิดก็กินข้าวไปสองคำแล้วก็ นอนหลับไปแล้วนะครับผม อืม โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อพักผ่อนแล้วนะครับผมที่ก็จะต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟในยามเย็นนะครับผม แล้วก็จะได้อัปเดตให้พี่ได้รู้ว่าอาการของดิดเนี่ยเป็นยังไงในช่วงกลางคืนนะครับผม ดิด ดิด เสียงเก้ง เก้งสองตัวเลย พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงเก้งนะครับผม อยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งนะฮะพี่ๆลองฟังดูนะ
โอเคโอเค น่าจะได้กินควันแล้วมั้งจ๊ะ
อืม เสียงดังมาก เนี่ยข้างล่างตัวหนึ่งนะครับผมเสียงเก้งดังมากๆเลยนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างท่านนี้นะครับผม นี่ ก็อยู่ที่สูงนะฮะพี่ๆ อ่าอาจจะเจอก็ได้นะครับในค่ำคืนนี้
อือฮึ โอเค สุด
สองตัวนะ
อืม อืม
ดังมาก
เดี๋ยวมีโอกาสได้ถ่ายเขาดูนะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
ตอนนี้ดิดเมื่อกี้เนี่ยผมเรียกดิดนะฮะ นี่
อือฮึ
ลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวผมจะลอกเลียนแบบ โดยการทำเสียงดูนะครับ
จันเรา โอ้
มันอาจจะมาทางนี้ก็ได้นะ <coughs> เพราะว่าเราลอกเลียนแบบมันนะครับผม
นี่เอามาพี่เสือ
เสียงหายไปละ อืม <coughs> โอ้แสบคอเลย อืม มาทุกครั้งเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยินนะ แต่วันนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงชัดเจนมากเลยนะครับพี่ๆ อืม ดื่มน้ำร้อนหน่อยว่าดิจะได้ดีขึ้น
เออเออเอาดิเอาดิ
อืม น้ำร้อน กิน อืม
กาแฟกันดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไม่ต้องกินกาแฟกินน้ำร้อนก็พอ บรรยากาศเย็นเลยทีเดียว ก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับผม พระจันทร์เนี่ยขึ้นตรงหัวเราพอดีเลยนะครับพี่ๆครับผม ในค่ำคืนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะครับ ผมก็ได้ ต้มน้ำร้อนให้ดิดแล้วก็ ให้ดิดเนี่ยกินน้ำร้อนไปนะครับผม นะแล้วก็ ดิดก็นอนไปแล้วนะครับนี่เลย ภาพบรรยากาศข้างบนเนี่ยก็ ช่วงกลางคืนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรเนาะ อืมแต่ในคืนนี้เนี่ยผมก็กลัวว่าไข้ของดิดเนี่ยจะขึ้น อ่าถ้าเกิดว่าไข้ขึ้นมากเท่าไหร่ความร้อนก็จะมากตามไปด้วยเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับผม นะผมก็ระแวงระแวงอยู่นะว่าไข้จะขึ้นสูงนะ อ่ะแต่ก็คงจะไม่มีอะไรมาก เท่าไหร่แล้วครับก็น่าจะเป็นไข้ปกตินะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคลิปที่แบบผมมาถ่ายกับดิดคลิปสุดท้ายนะครับนะไม่ใช่คลิปสุดท้ายสิ เอ่อต้องรอให้ดิดเนี่ยหายก่อนนะครับผม ถ้าหายดีแล้วเนี่ยผมก็จะ มาถ่ายคลิปปกติเลยนะครับผมแต่ในช่วงนี้เนี่ยผมไม่กล้ามาถ่ายกับดิดแล้วนะครับ อยากจะให้ดิดเนี่ยพักผ่อนรักษาตัวให้มันหายก่อนนะครับผม อ่ะก็เสียดายนะครับผมไม่ได้ ดื่มด่ำกับภาพบรรยากาศข้างบนนี้เนาะเพราะว่าไข้ขึ้นเนี่ยมันทำให้ปวดหัวนะครับกินอะไรก็ไม่อร่อยนะครับผม อ่ะ เนี่ยก่อนที่จะนอนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆมาชมบริเวณรอบๆก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะระวังแล้วก็ ดูในส่วนข้างๆนี่ด้วยนะครับผม ไฟฉายค่อนข้างที่จะมืดนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะ นี่เลย อืมก็เช็คแบบ เรียลไทม์นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ต้องขอตัว นอนหลับแล้วนะครับพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปของผมมาถึงท้ายนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ทำหลายๆอย่างด้วยกันนะครับผมแต่ก็ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่าไหร่ก็ จัดกล้องสองมุมแล้วก็ทำกับข้าวด้วยเนี่ยทำให้ผม ก็ค่อนข้างที่จะมึนพอสมควรนะฮะนะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมสำหรับใน อี พี นี้ ขอขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวมถึงเพื่อนดีของผมด้วยเนาะ ตอนนี้ก็นอนหลับไปแล้วนะครับ อ่ะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ